สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมครับมาชมวัวครับวัวตัวนี้พร้อม เปิดราคานะครับเดี๋ยวกำลังเอาออกมานะครับ
ราคา49ต่อรองได้
นี่ครับ ออกมาก่อน นี่ครับวัวไทยบรามันลูกผสมครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูวัวสวยๆครับเชื่องครับนิสัยดีมาก อ้าวนี่ครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูตั้งแต่ท้ายเลย เดี๋ยวผมให้ดูท้ายเลยครับนี่ หางสวยลากดินครับนี่ก็ขี้โชว์อีก
ไป ไม่มีกลวยแสก
<laughs> ท้ายสวยครับ
ไม่มีกลวยแสก
นี่ครับ แข้งขาครับท้ายหนังหนาใหญ่ ตัวนี้ ท้องกับ ทับตัวนะครับทับตัว นี่ครับลึงสวยมากครับลึงกระชับลึงสั้นแบบนี้ครับสวยมาก นี่ผมให้ดูลึงแล้วก็แข้งขาครับนี่ ตัวนี้เปิดไป
เล็บก็สวย
เล็บสวยมากครับดูครับการยืนครับแข้งขาตรงครับ นี่ครับ นี่ดูด้านข้างนะผมจะดู
เชื่องด้วย
เชื่องครับกินหญ้าเก่งมากครับ น่าจะดูครับเนื้อหนัง สวยครับตัวนี้ผมว่าสวยครับน่าจับไปเพราะว่าผมเปิดไว้ที่ราคา 49 นะครับเพราะว่า 49,000 นะครับต่อรองได้นิดหน่อยครับ พร้อมส่งเลยนะครับตอนนี้ วัวอยู่ที่ โคกยางครับ ตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับหรือว่าท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เบอร์ที่ 092 174 17477 ครับ นี่ครับ ดูครับ เหลี่ยมตัวสวยครับตัวนี้สวยมากแบบเป็นสีนวลครับเป็นวัวบรามันลูกผสมหูสั้นครับ ครบเครื่องบดครับ นี่ครับ นี่ สวยครับหลังตรง นี่ครับ ปากใหญ่กินหญ้าเก่งเครื่องดำครับเครื่องดำ นี่ไปแล้วครับ นี่ครับดูครับปากใหญ่ครับ โอ้แต่ว่าสวยครับสวยผมเห็นผมยังชอบเลยครับตัวนี้
ฉลาดตัวนี้ฉลาดมันหูจักหลอดสมุด
<laughs>
มันคืองอคือตัวนั้น
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับหนังนาสายไงครับใครที่กำลังหาวัวท้องครับ นี่ครับ ซื้อหนึ่ง แถมหนึ่งครับนี่ในท้องนะครับ นี่ไม่ต้อง เลี้ยง นานครับโอ้โหผมชอบลิงครับลิงสวยมากสะดือเขา
ล่างสวย
ลิงล่างสวยครับกระชับกระชับสวย โอ้ นี่ครับ ครับผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ